สวัสดีครับ ขออนุญาตรีวิวแบบบ้านๆกับ Toyota Corolla Cross ปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ ตัว Minor Change ครับ คันนี้ขับมาได้เดือนกว่าๆนะครับผมขออนุญาตรีวิวนะครับ คันนี้ขับแล้วปวดหัวยังไงบ้าง มีปัญหาอะไรบ้าง โอ้ย ไม่อยากจะแซดเลย ไปดูกันครับ
เตรียมตัวออกเดินทางได้
ฉันพร้อมจะไปแล้วนะเพื่อน
สามสองหนึ่ง
สวัสดีครับผมนะครับ ขอรีวิว Toyota Corolla Cross แบบบ้านๆนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น Toyota Premium Luxury นะครับผมอ่าไม่ใช่ตัว จี อาร์ นะครับ เป็นตัว Luxury นะครับผมสาเหตุในการเลือกซื้อนะครับรถรุ่นนี้ขออนุญาตนะครับ มาเล่านะครับ feeling มาเล่าประสบการณ์ให้เพื่อนๆฟังว่าทำไมผมเลือกซื้อรถคันนี้ เนื่องด้วยที่ผมเป็นคนง่าย ๆนะครับ อยากได้รถที่มันไม่จุกจิก ใช้แล้วสบายใจนะครับ ไม่ต้องไปกินข้าวลิงที่ต่างจังหวัด ไม่ต้องไปโทรเรียกรถลากนะครับลำบากมากๆเลยนะครับ ผมไม่อยากเจอสภาพแบบนี้นะครับ ก็เลยเลือกรถโตโยต้านี่แหละครับ ศูนย์เยอะดีนะครับ ดูแล้วมีมาตรฐานมั่นใจ มีครอบคลุมทั่วประเทศ แล้วก็มาตรฐานของรถเขาเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ ดังนั้นตัดปัญหาเรื่องนี้ไปได้เลย อีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับ ทรงรถมันสวยด้วยนะ Toyota Corolla Cross คันนี้แม่สวยโดนใจจริงๆครับ ก็เลยตัดสินใจเลือกเอารุ่นนี้ครับ อีกหนึ่งสาเหตุนะครับที่เลือกนะครับ Toyota Corolla Cross คันนี้ก็คือว่า ผมอยากได้รถที่มันทันสมัย สวดทรงดูดีไม่แก่แต่ภูมิฐานครับ เป็นรถที่สามารถนะครับ ขับขี่ไปไหนไปดีลงานอะไรเงี้ยก็ไม่ได้น่าเกลียดเออก็ทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นนั่นเองนะครับแต่ว่าหลักๆเลยนะครับก็คือว่าเรื่องประหยัดน้ำมันนะครับ เพราะว่ารถคันนี้มันเป็นไฮบริดนั่นเองครับผมมันประหยัดมากครับ ประหยัดกว่าคันเก่าของผมอีกเลยครับ ซึ่งคันเก่าก็เป็นรถน้ำมันล้วนนะกินน้ำมันค่อนข้างกินน้ำมันนะครับ เพราะว่า รถคันเก่าผมนะครับ ค่าน้ำมันเดือนหนึ่งฟังดีๆนะครับหนึ่งหมื่นบาทเลยอ่าหนึ่งหมื่นบาทเลยครับ ความประหยัดนะครับ วิ่งแบบเน้นๆเลยนะเม้มๆเลยนะ <laughs> เม้มๆเลยนะครับ แบบปั้นตัวเลขนี่คือได้ประมาณอ่าสิบห้าอ่าสิบห้าไปปลายสิบหกประมาณนี้นะครับ นี่คือขับแบบปั้นตัวเลขเลย ซึ่งซึ่งความเป็นจริงแล้วเราไม่ได้ขับแบบนั้นนะครับ แล้วยิ่งทีนี้อ่าจังหวะที่เราซิ่งอ่ามันก็จะมีจังหวะซิ่งบ้างเล็กน้อยนะครับ มีจังหวะซิ่ง มีจังหวะเร่งแซง มีจังหวะที่แบบขับหนีรถกระบะบ้าพลังนะครับ ซึ่งจากอัตราการกินน้ำมันนะครับ สิบห้า กิโลเมตรใช่ไหม ตอนนี้ครับลงไปนู่นเลยครับ ไม่เก้าก็สิบกิโลเมตรต่อลิตรครับ อือหือบอกเลยว่าแม่ แต่ทำยังไงได้ครับ ขาซิ่งมันก็ต้องทำใจนะครับ พูดไปแล้วมันก็ขนลุกเลยนะครับ ปวดท้องเข้าห้องน้ำเหรอครับ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ปวดท้องเข้าห้องน้ำครับ ค่าน้ำมันนั่นเองครับ โอ้โห รับประทานเหลือเกินครับ แต่ก็อย่างว่านะครับ คือคนอื่นที่เขาขับ เขาก็บอก เอ้ย รถคันนี้ประหยัดนะ เออ นะครับ แต่ว่าของผมเนี่ย ผมไม่ประหยัดครับ เพราะว่าผมค่อนข้างตีนผีเลยนะครับ ขับรถเร็วนี่ อืม ใครมาหยามไม่ได้เลยนะ นะครับผม อันนี้ก็อย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับ แค่มาเล่าให้ฟังว่ามันกินน้ำมันสำหรับผม ทีนี้ผมก็เลย หันหน้าไปหาไฮบริดดีกว่าเพื่อความประหยัดนะครับ ซึ่งเมื่อได้ Toyota Corolla Cross คันนี้มาขับนะครับ ก็โอ้โห นะครับ ขับไปเถอะครับ ยี่สิบ กิโลลิตร มีให้เห็นแน่นอนครับ อ่า ถ้าเราไปที่มอเตอร์เวย์ ขาซิ่ง เริ่มขับด้วยความเร็วอาจจะรีบหน่อย อ่า มีประชุม มี meeting นะครับ ต้องการความเร็วนะครับ เพราะว่าเรา meeting อีกที่หนึ่ง แล้วเราต้องไป meeting อีกที่หนึ่งนะครับ จากชลบุรีเข้ามอเตอร์เวย์ไปที่กรุงเทพ อ่า เราก็ต้องใช้ความเร็วนิดหนึ่งนะครับ จากที่ความเร็วสมัยก่อนที่รถน้ำมันล้วนเนี่ย เราก็จะประมาณ เก้า กิโลเมตร สิบ กิโลเมตรต่อลิตรใช่ไหม อันนี้เลยครับ เด็ดจริงๆครับ เหลือ สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตร โอ้ ประหยัดมากเลยครับ แม่เจ้านะครับ ถึงแม้ว่าเราจะขับรถเร็วแค่ไหนก็ตามนะครับ มันก็ยังประหยัดได้ขนาดนี้นะครับ ขึ้นว่า สิบเจ็ด กิโลลิตรนี่ก็ยังมากกว่าคันเก่าที่เราแบบปั้นๆเลยนะ เออ ขับแบบทนุถนอม ขับแบบไม่ได้เร็วมาก ขับแบบเลี้ยงรอบเงี้ย อันเนี้ยขับซิ่งๆ ก็ยังได้เยอะกว่าของคันเก่าเลยครับ อะไรมันจะประหยัดขนาดนั้น อันนี้ก็ไม่ได้อวยยศเลยนะครับ มันเป็นความจริงจริง เป็นความจริงที่คนขับ Toyota Corolla Cross เขารู้กันดีครับ ทุกคนรู้หมดเลยนะประมาณนี้วิ่งนะครับ ทั่วๆไปเนี่ยมี ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรให้เห็นแน่นอน อ่า ถ้าขาซิ่งอาจจะลดลงมาหน่อย อาจเหลือ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ก็แล้วแต่เท้าใครหนักนะครับ ด้วยความว่าที่มันประหยัดนะครับ ผมก็ไม่ได้อวยนะ ไม่ได้อวยยศซะ อ่า เลิศเลออะไรมากมายครับ แต่ด้วยความที่ว่าทำไมมันถึงประหยัด <laughs> ก็ ก็ด้วยความที่ว่าเครื่องยนต์มัน แค่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้าเท่านั้นเอง อืม ไม่ทันใจวัยรุ่นเลยครับ มันก็เลยทำให้เราต้องขับรถช้าลง อ่ะ อัตราเร่งมันไม่ปูดปาดปูดปาดเท่าคันเก่า ก็ต้องทำใจครับ เหยียบกว่าจะมา มันก็มาแหละ แต่มันก็มาในระดับหนึ่ง ไม่ทันใจวัยรุ่นเท้าผีตีนผีนะครับ ด้วยความที่ว่าน้องเขามีแรงม้า หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้านะครับ อันนี้คือตาม อ่า ตามกระดาษนะครับ ที่เขา เคลมไว้ แต่จริงๆแล้วถ้าลงถนน ล้อลงถนนจริงๆ อาจจะไม่ถึงนะครับ ดังนั้นบอกเลยว่าขาซิ่งตีนผี Corolla Cross ไม่ใช่ทางเลยครับ บางคนอาจจะบอกว่าแม่ครับ พี่ครับ พี่ชายก็ลองกดปุ่ม เปลี่ยนโหมดเป็นโหมดสปอร์ตสิครับ มันก็ได้ โหมดสปอร์ตมันก็ดีขึ้น แต่ถ้าเราเหยียบปุ๊บ แล้วให้อัตราเร่งมันมาตามเท้าเลย มันก็มาแต่มันก็จะหน่วงหน่วงกว่าปกตินะครับ ก็คือว่าหน่วงสำหรับคนที่เป็นเท้าผีตีนผีนะอ่ะมันมามันมาสปอร์ตเนี่ยโหมดสปอร์ตที่มันมา แต่ถ้าคนเท้าหนักๆเนี่ยบอกเลยว่ายังไม่ถึงนะนะครับ ทีนี้ทำยังไงล่ะนะครับ เราก็ต้องมาเปลี่ยนที่ตัวเราเองนะครับ ก็คือผมก็เปลี่ยนพฤติกรรมนะครับ ขับรถนะครับ ก็พยายามไม่รีบไม่รีบไม่เร่งนะครับ ขับไปเรื่อยๆนะความชินของเราก็เริ่มมาแล้วนะครับ ขับรถก็เรื่อยๆอ่าพอขับปุ๊บด้วยความที่ว่าสมัยก่อน เราขับขับเร็วเราก็ไปอยู่เลนขวาแซงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไป ทีนี้ไม่ได้แล้ว <coughs> มาวิ่ง หกสิบ เจ็ดสิบ มันจะไปอยู่เลนขวาได้อย่างไรนะครับ ก็ต้องย้ายมาอยู่เลนกลาง พฤติกรรมมันก็เปลี่ยน พอมันเปลี่ยนปุ๊บอะไรมันก็เริ่มเปลี่ยน เริ่มเห็นผลมากขึ้นนะครับ ความรู้สึกนี่คือว่า เออ รถมันก็ประหยัดน้ำมันมากขึ้น จากที่เคยเหยียบปื๊ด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  สิบเจ็ด สิบแปด โลลิตร มันก็มี ยี่สิบ โลลิตรให้เห็น มี ยี่สิบสาม โลลิตรให้เห็น มี ยี่สิบเจ็ด โลลิตรให้เห็น หนักๆข้อเข้านะครับ รถลงเนินไหลยาวๆนะครับ วิ่งมาปุ๊บตามหมู่บ้าน เบรกชะลอ เบรกชะลอ เจอลูกระนาด เบรกชะลอ เบรกชะลอ ไม่มีรูด ไม่มีพุ่ง ไม่มีอะไรทั้งสิ้น เบรกชะลอปุ๊บ อ่ะ รอให้ระนาดดึบ ดึบนิ่มๆ มี สามสิบ กิโลลิตร ให้เห็นจริงๆเลยครับ โอ้แม่เจ้า มันประหยัดมากๆเลยครับ พอเรานะครับ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการขับขี่รถ อ่า ผลที่ตามมาก็คือว่าคนรอบข้างที่ไปกับเราด้วยนะครับ ที่นั่งรถไปกับเราด้วยคนในครอบครัวนะครับ เขาก็จับความรู้สึกได้ว่า เออ เราขับรถดีขึ้น ไม่เร็ว ไม่ปาด ไม่ซิ่งนะครับ ไม่หวาดเสียวและ ไม่กรี๊ดกราด ไม่กรี๊ดกราด ไม่ระวัง ระวัง ไม่มี นั่งนิ่งๆครับ ผมก็เริ่มจับความรู้สึกได้ว่า เออ นั่งเบาะหลัง คนนั่งข้างหลังเลย แต่ก่อนนี้คือแบบนั่งถึงๆนะครับ มอง มอง มองนะครับ ตอนนี้เริ่มมีคนนั่งหลับแล้ว <laughs> เริ่มมีคนนั่งหลับได้แล้ว เขาเริ่มไว้ใจแล้วนะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนพฤติกรรมมาประมาณสัก สองสาม อาทิตย์นะครับ คนนั่งหลังเริ่มหลับได้แล้ว คนนั่งข้างๆ ก็เริ่มหลับได้แล้วนะครับ เหมือนเขาไว้ใจแล้ว เหมือนเขาเริ่มชินแล้ว เขาเห็นพฤติกรรมในการขับขี่ มันทำให้พฤติกรรมในการขับขี่ของผมเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงครับ แบบนี้เขาถึงว่ารถนะครับทำให้คนเปลี่ยนไปตามรถนะ รถไฮบริดเนี่ยทำให้ผมขับแบบหวานเย็นมากขึ้น รอจังหวะมากขึ้น จังหวะ ห้าสิบห้าสิบ ไม่เสี่ยงนะครับ ไปเรื่อยๆ ทำไมถึงเป็นแบบนั้นครับ แม่จะยังไงล่ะครับ ก็ด้วยแรงม้ามันแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้า จะเอาอะไรไปแข่งกับเขาล่ะครับ ไม่ไหวครับ ด้วยแรงม้าแรงบิดแค่นั้นนะครับ สู้เขาไม่ได้ครับ มันก็ต้องเจียมตัวใช่ไหมครับอ่าขับช้าลง ขับ smooth มากขึ้น จากวิ่งปาดปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเลนขวา ก็มาอยู่เลนกลางครับ โอ้ทีนี้เราก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการขับรถนะครับ มันทำให้เรารู้สึกว่าเออเออคนรอบข้างเนี่ยเขาก็ happy มากขึ้นนะครับ ซึ่งคันนี้นะครับ ก็เปลี่ยนพฤติกรรมในการขับขี่ของผมไปอย่างสิ้นเชิงเลยครับ พูดถึงคันเก่าครับ คันเก่าก็คือ Toyota ซี เอช อาร์ นะครับ ก็คือเป็นตัวเบนซินนะครับ ท็อปเบนซิน ไอ้กับผมเองนะครับ ก็ตีนผีอยู่ไม่เบานะครับ ก็เลยเลือกเป็นตัวเบนซินนะครับ สาเหตุเดียวเลยที่เลือกตัวเบนซินก็คือว่ามันมีเกียร์แบบ manual ให้เราได้เล่นด้วยนะครับ ก็คือถ้าเป็นไฮบริดเนี่ยมันจะมีเกียร์ D แล้วก็ B boy ใช่ไหมอ่าแต่ว่า ซี เอช อาร์ ตัวเบนซินเนี่ยมันมีเกียร์ D และก็มีตัวเกียร์ M ด้วยนะครับ ซึ่งข้อดีของมันก็คือเราสามารถ change เกียร์ได้นะครับ สามารถเร่งแซงนะครับ ลดเกียร์ลงมาเพื่อในการเร่งแซงนะครับ หรือแม้กระทั่งขับขึ้นเขาลงเขา เราสามารถตกมาที่ M ดึงเกียร์ลงมาทำให้รถของเรามีกำลังปีนป่ายขึ้นไป หรือลงเขาดึงเกียร์ลงมาทำให้เราสามารถชะลอความเร็วลงได้ทำให้เราคุมรถได้อยู่ ขับรถได้อย่างปลอดภัยนั่นเอง นี่คือเหตุผลหลักที่ผมเลือกเบนซินครับ แต่ว่าข้อดีมันมีมันก็ต้องมีข้อเสียด้วยนะครับ นั่นก็คือโคตรบริโภคน้ำมันเลยครับผม บริโภคเท่าไหร่ล่ะครับ แม่ไม่อยากจะเส้นเลยครับ หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนครับผม ผมวิ่งจากชลบุรีไปกรุงเทพ วิ่งกลับจากกรุงเทพมาชลบุรีนะครับ อาทิตย์หนึ่งเนี่ยผมเข้ากรุงเทพประมาณ สองสาม รอบนะครับ นี่คือค่าใช้จ่าย หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนนี่ค่าน้ำมันนะครับ นี่ยังไม่ได้รวมค่ากิน ค่าใช้ ค่าเที่ยวนะครับ ไหนจะค่าเที่ยวค่าโรงแรมนะครับ ค่าเทอมน้องนักศึกษานะครับผม โอ้โห ค่าใช้จ่ายเยอะแยะ ทีนี้ผมก็เลยหันหัวมาทางไฮบริดครับผม อืม เมื่อผมเบนเข็มมาทางไฮบริดคันนี้นะครับ มันก็ทำให้ผมรู้ว่าแม่การประหยัดน้ำมันนี่มันฟินจริงๆเลยครับผม สมัยก่อนเนี่ยนะครับ สามวันสี่วันนี้เติมที สามวันสี่วันนี้เติมทีนะครับ แต่หลังจากที่ผมมาใช้ไฮบริดแล้วนะครับ ก็คือผมจะเติมอาทิตย์ละพัน อ่า ตีคร่าวๆไม่เกิน สี่พัน ไม่เกิน สี่พัน ต่อ ต่อเดือนนะนะครับ ผมก็จะเติมอาทิตย์ละพัน แต่อาทิตย์ไหนที่ผมขับนิ่มๆ smooth จังหวะดีๆนะครับ มันก็จะเลยมาอาทิตย์ต่อมา ดังนั้นผมเติมพันหนึ่งมันก็จะวิ่งได้ประมาณอาทิตย์ครึ่งนะครับ ซึ่งค่าใช้จ่ายก็จะลดลงมานะครับ ทำให้เรามีเงินเม้มนะครับ เอาไปเลี้ยงนักศึกษาได้นะครับ แม่ดีจริงๆเลย ร่ายมาซะยาวนะครับ ผมไม่มีเนื้อเลย <laughs> มีแต่น้ำล้วนๆนะครับ ก็ขอสรุปนะครับ อยากจะบอกว่านะครับ เพื่อนๆที่ดูคลิปนี้ ใครที่มีรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถสันดาป ไอ ซี อี รถไฮบริด หรือแม้กระทั่งรถไฟฟ้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถยี่ห้อไหน รุ่นไหนก็แล้วแต่ เฮ้ย ยังไงก็แล้วแต่ เฮ้ย ถูกแล้ว ถ้ามีแล้วก็จงมีความสุขกับมันครับทำให้ผมได้เรียนรู้ว่า เออ ไม่ว่าเราจะเป็นรถอะไรนะครับ ขอให้มีความสุขกับมันนะครับ อย่าได้ไปซีครับ เพราะสุดท้ายแล้วก็ได้เป็นหนี้ คือกันครับผม คลิปนี้นะครับ พูดมาซะยาวเลยนะครับ มีแต่น้ำไม่มีเนื้อเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตข้ามไปคลิปหน้านะครับ ในการรีวิวรถขับจริง ๆ ครับ ส่วนคลิปนี้ประมาณนี้ครับไว้เป็นแนวทางนะครับ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปเดี๋ยวคนดูก็จะไม่ชอบนะครับ ผมไว้เจอกันคลิปหน้า ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ใครยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ไว้ติดตามคลิปหน้า เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีกทีครับ